สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยก็มาที่วัดบ้านหนองหมัดค่ะ มื้อนี้ก็มาพร้อมเจตูค่ะ เป็นบ้านของเจตูเองเนาะค่ะ มื้อนี้ก็อยู่ในวัดเนาะค่ะ วัดบ้านหนองหมัดค่ะ
ค่ะสิมีสมบัติมันมาค่ะ
แม่นเขาเจ้าว่ามีสมบัติอยู่ในท้องพระองค์ใหญ่น่ะ เพราะว่าเพิ่นเขาเจ้ามาสร้างพระไอ้ของน่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าสร้างพระไว้แล้วเขาเจ้าเอาใส่ไว้ในหั้นเพราะว่าสมัยตะกี้เพิ่นบ่มีหม่องเมียนเนาะ เพิ่นมีแต่ฝังไว้เนาะ
ค่ะ
แล้วข้างใต้พื้นนี่ก็มี ไห เงินไหทอง บัดนี้ก็มีโจรมาสามคนตอนนั้นเจตู่น้อยๆอยู่เกิดแล้วน้อยๆ
อ๋ออันนี้เจตุเกิดแล้วมาค่ะ
จ้าเขาเจ้ามาลักคนเอาอยู่มุมนั่นบัดนี้ เขาเจ้าก็เอากลับขึ้นมาให้แล้วบัดนี้คนที่มาปล้นนั่นตายแล้ว
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยมาย้ายเด้ เพิ่นมาย้ายไหของเพิ่นเพิ่นกิ้งไปอ้อมวัดอยู่ ตื่นยามมื้อเช้ามาไทบ้านแตกออกมาเบิ่งห้อยเพิ่นกิ้งไหอะกิ้งเข้าไปโพ้นนั่นเข้าไปต้นนั่นต้นนี้เข้าไปได้ในเงาไม้นะ
เพิ่นสิเสียงไหม
เพิ่นเสียงไม้ ปู่เพิ่นเสียงเองของเพิ่นเพิ่นเอาเข้าไปเสียงไว้โพ้น
ค่ะ
เพิ่นกิ้งอ้อมไป คนที่มาเอานี่คือได้เอาของกลับขึ้นมาส่งเอาของกลับขึ้นมาส่งแล้วก็กลับไปแล้วก็ตายหมดทั้งสามคน
มาสามคน
จ้ามาสามคนตายก้นเอาอยู่มุมนี่แหละมุมทาง แต่ว่าของปู่เพิ่นมีอยู่นี่เพิ่นบอกว่าถึงเวลาเพิ่นสิสร้างแล้วแต่ว่าเพิ่นรอคนมาสร้าง
อืมค่ะ
เพิ่นรอคนมาคนเขาเจ้ามาวนเอาหลายเที่ยแล้วแต่ว่าเอาบ่ได้ คนบ้านนี้ก็มีคนบ้านนี้ก็มาวนสิมาเปิดเอานะแต่เอาบ่ได้ สุดยอดนะของเจ้าของเก่า
ก็ถึงเวลาที่เพิ่นสิเอาขึ้นมาสร้างแล้วบัดนี้เนาะ
เขาเจ้า แม่นจ้ะ
ตัวเลขก็ถูกทุกงวด
ถือทุกงวดแต่ว่าหังบ่ดังจนว่าเขาเจ้าถามว่าวัดหม่องนี้บ่แม่นถูกสาปอีกเขาเจ้าว่า บ่แม่นวัดถูกสาปมาบ่แม่นวัดถูกสาปตั้งแต่กี้บ่ เพราะว่าเป็นวัดเก่าวัดแก่วัดนั่นเป็นหยังคือบ่มีชื่อเสียงคือเพิ่นจังซี่นะเขาเจ้าเลยสงสัย
เพิ่นรอเวลาซื่อๆดอกค่ะ
เพิ่นเลยสงสัยว่าบ่แม่นถูกสาปติจังซี่นะ
ค่ะ
ก็เลยว่ามันบ่แม่นมันบ่ฮู้จักดอกว่าถูกสาปบ่ถูกสาปแต่ว่าก็ลองเบิ่งว่า
รอสายบุญ
แม่นเพิ่นรอสายบุญนี่ล่ะเฮาเข้ามาแล้วบัดที่นี่ก็มีตั้งแต่สิได้สร้างแล้วบัดที่นี่
ที่ ค่ะ ค่ะ
นั่นเลขอยู่ขาปู
ฮะเห็นแล้วบ่ค่ะ เจตุวาเลขอยู่ขาปูค่ะ
เจตูว่าเลขอยู่ขาปู
เห็นบ่
เห็นแล้วครับสพระโชคเห็นแล้วครับ
นั่นเห็นบ่
นั่นเห็นว่า
เห็นเลขหนึ่งครับ
นั่นบ่
โอ้
พระเยซู
เลขหนึ่งมาแล้ว
พศเห็นตัวใดอยู่ขาปูพศขึ้นไปได้พศขึ้นไปได้จุดธูปจุดเทียนได้เด้อพศเด้
เลขมัน เอา
พี่ซ้ายเผู้ชายขึ้นไปได้
อจุดแม่
เอาจุดธูปสักก่อนโอ้จุดเทียนสักก่อน
จ้า จุดธูปขอเพิ่นแน่พศจุดธูปขอเพิ่นแน่
จุดเทียนก่อน
ครับ
จ้า
หนึ่งไทยดังค่ะ
บ่อันนี้เพิ่นอยู่สู่องค์
มันมา
อยู่สู่องค์แบบนี้แต่ว่าเจตูเห็นเลยอันที่เป็นอีกหนึ่งนะมา เจตูเห็น 75
จุดธูปขอ
จุดเทียนก่อน
758ให้753
เบิ่งให้เจตูอ่านให้เด้อตัวเลข
เบิ้งโหลดพศเบิ้งโหลดผู้เขาไปจ่อ พี่น้อง FC ผู้ใดอยากเห็นตัวเลขชัดๆเขาไปหาพศ มันตั้งอยู่ใกล้ๆ
หนึ่งหาเด้สั่น
ที่เขาเจ้าเห็นหนึ่งหาเด้
โอ้เพิ่นตาดีเนาะ
ขอน้ำปูเด้อค่ะนี่แหละค่ะสมบัติเก้าที่นี่เลยนะคะ
นี่นะ
950ครับสวยสั่น
นั่นเห็นบ่950เห็นบ่ ผู้เห็นเห็นบ่ผู้เพิ่นเห็นเพิ่นตาดี
เอา เพิ่นตาดี
ขอโศกขอหมาน้ำปูเด้อค่ะ
เอาแต่ว่า เลขหนึ่งไทยบ่
บ่มีคนได้ขึ้นมามักง่ายเด้อนี่ เพราะว่าได้กี่เพิ่นล็อกไว้ บัดนี้เจตูมานั่งสมาธิกับแม่ซี่เพิ่นมาเพิ่นก็เลยเปิดไว้
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาไปฟังประวัติเพิ่นพร้อมประวัติ
เอาเบิ่งเอา
เพิ่นนี่เป็นตาฟัง ฟังแล้วเป็นเพิ่นคิดไปพร้อมคิดไปนำพร้อม ขอเพิ่นพศขอเพิ่น
แอดมินช่วยพูดเรื่องความฝันของคนที่หลวงปู่หยิบลอตเตอรี่ให้อีกครั้งเจตูนี่แหละค่ะเจตูว่าเป็นฟังนะ
อ๋อ
เพิ่นอยากดู
มื้อนั้นเจตู มาหาปูเนาะมาตั้งแต่โรงพยาบาลมาแต่โรงพยาบาลพาแม่ไปหาหมอ
มันขยายไป
พาแม่ไปหาหมอก็เลยกลับขึ้นมาก็เลย มาวัดนี่ก่อนมาไหว้ปู นี่เพิ่นสิขออีหยังเพิ่นก็มาขออยู่นี่พี่น้องเพิ่นมาบนมาบาอีหยังเพิ่นก็มาบนอยู่นี่มาขออยู่นี่ เจตูก็เลย เอา แนวทางของพระอาจารย์
ตา จุดธูปสามดอกขอน้ำปู สามดอกดีเนาะ
สามดอก
เอา
เอาแนวทางของพระอาจารย์เพิ่นมาเว้า
มาจุดธูปก่อน จุดธูปขอน้ำปูก่อน
มาเว้าอยู่อันศาลปู่ดำเว้าอยู่ศาลปู่ดำเพิ่น แต่ละแนวทางพระอาจารย์เพิ่น มาเว้าไปเว้าอยู่ศาลปู่ดำเพิ่นว่าอยากให้เลขนะ อยากให้เลขมาโตของพระอาจารย์ที่ เพิ่นก็คือ3536เนาะนี่จ้า
ค่ะ
แล้วบัดนี้ ที่จริงแล้วเพิ่นเน้นให้เจตูนี่เพิ่นเน้นตัวนี้เด้
1918
1918 1918ที่จริงเพิ่นเน้นให้นะ คือหลักนี่ แต่เพิ่นมาให้เพิ่มอีกซื่อๆเจตูเลยเพิ่งเขียนใส่นี่
อืม
นี่จ้ะนี่ล่ะ
อ๋อตอนเจตูมาครั้งแรกเพิ่นให้แค่สองตัว19กับ18
จ้าอันนี้เพิ่นส่งให้ทางไลน์เลยเพราะว่าเจตูมาฝ่าเทิงฝ่าน้ำแม่เพิ่นก็เลยส่งให้ทางไลน์เลยไปเขียนเอาไหม
ค่ะ
จ้าซุ่มนี้เจตูจับคู่เอาเนี่ย
อ๋อเพราะว่าหลักร้อยพระอาจารย์ให้มา769อันนี้คือตัวเดียวกันเนาะค่ะอยู่คือกัน
ค่ะ จ้า เราเพิ่นเด่นให้คู่นี้มันบ่ก็เลยเอาคู่นี้มาจับ
ก็เลยจับ ก็เลยเอามาจับใส่กัน
อ๋อแม่นค่ะ
จ้าเลยมาจับใส่กันบัดนี้ เจตูก็เลยเอาสมุดเล่มนี้นะไปว่างไว้ ถาดปู ไปว่างไว้ถาดปูแล้วก็เว้าเรียงตัวเลขแล้วก็เอาขึ้นมาผีนำ
เอาได้พี่น้องที่ตัวเลขตัวใดอยู่นี่ละ
บอกว่าให้เลขออกภายในของพระอาจารย์เด้อปูจังสิได้สร้างจังสินะ
ค่ะ
หรือว่าสิเปลี่ยนก็ให้ไปหาเจตูจังสินะ ก็เลยไปเฮียนก็เลยไปนอนบัดนี้ก็ปู จักปูใดล่ะคันว่าปูดำกับเจตูบ่เคยเห็นหน้าเพิ่นเนาะก็เลยบ่รู้
ค่ะ
เพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่ให้แต่ว่าเจตูคิดว่ามันสิเป็นรางวัลบ่รางวัลใดก็รางวัลหนึ่ง เป็นเพิ่นหยิบลอตเตอรี่
คัน
อยู่ในความฝัน
มา ในความฝัน
จ้ะ
เลขลอตเตอรี่นั่นเป็น905โตเดียวกันกับที่เพิ่นเขียนไว้หั่น
ที่ อยู่นั่นเลยเนาะค่ะ
จ้า จ้าบัดนี้เจตูก็เห็นนั่นลูกแก้วสองลูกอยู่ในอันนั้นเพิ่นอยู่ฝั่งทางนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
แล้วบัดนี้ก็พ่อเหรียญอีกเหรียญนั่นเป็นเลข เหรียญนั่นเป็นเลข 5เป็นเลข15เอ้ย2561นั่นล่ะ
2561
จ้าแต่ว่าเจตูบอก FC ว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้ออัน905เพราะว่าห้าเทียปูเพิ่นให้อันรางวัลนะบ่รางวัลใดก็รางวัลหนึ่งจังซี่นะ แต่เอาของพระอาจารย์นี่ล่ะไปนั่งเว้าอยู่หันแล้วก็ขึ้นมาเว้าอยู่นี่แล้วก็ไปเว้าอยู่ธาตุหัน ก็เลยไปฝันจังซั่นบ่ได้ฝันอีหยังหลายดอกพี่น้องนี่ล่ะจ้ะ
ค่ะ คันว่าเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ให้905 กับบ่แน่มันอาจจะเป็นรางวัลเลขท้าย3ตัวหรือรางวัล
จ้า 90 แมน
แล้วเจ๊ตู่ขอหนึ่ง
ที่ 1 ถึง 5ก็เป็นไปได้เนาะค่ะเจ๊
จ้าแมนแมนแล้วก็เป็นภูมิปูดำแล้วก็เป็นภูมิปูของ
มันก็เป็น
แล้วก็เป็นภูมิของไอ้ ผู้เฒ่าเก่าแต่สมัยโดนๆนะ ปูนี่ยังบ่ทันมีผู้รู้จักเด้ว่าเพิ่นชื่อว่าจังใดนี่ปูนี่
แต่ว่าถ้ามีคนหูนั่นล่ะค่ะ
บ่เท่าซุมื้อนี่ เอิ้นแต่ปูใหญ่ปูใหญ่จังซี่ล่ะ บ่รู้จักว่าเพิ่น ชื่อปูหยังพร้อมเพราะว่าเขาเจ้าสร้างมาแล้ว
ขอบคุณครับ
แล้วเพิ่นก็บ่รู้ว่าสิเป็นนั่นก็มีตั้งแต่คิดว่าเพิ่นสร้างมา เอาสมบัติเพิ่นไว้ในหันก็บ่มีผู้สนใจเด้แต่กี้บ่มีผู้สนใจเลี้ยงหมู่นี้
บ่แล้วแต่กี้บ่มีผู้สนใจ
เพราะว่า ข้างทั้งข้างนี่ก็บ่ได้แอมเด้พี่น้อง FC ทั้งข้างนี่ก็บ่ได้แอมเด้
อ๋อ อันนี้โบสถ์นี่เพิ่นบูรณะขึ้นมาใหม่แม่นบ่นี่
ของก็บูรณะขึ้นมาจ้ะแต่กี้เพิ่นจะเป็นจังซั่นเพิ่นจะแอมตั้งแต่ทั้งหลังเฮ็ดแบบนั้นนั่นจ้ะ
อ๋อตัวนี้นี่เป็นแบบตัวนี้เนาะ
หลังคานี่ก็มุงสังกะสีโอนมุงไผ่หญ้าแม่นบ่ค่ะ
มุงไผ่หญ้ามุงไผ่หญ้าแล้วก็บ่มีหยังค่ะหม่องเฮานั่งนี่ก็เป็นดินเหนียวดินเหนียวเป็นพื้นดินเหนียวจ้ะ
ครับครับมันเป็นโบสถ์โบราณเนาะเป็นโบสถ์โบราณมันก็เลยมาเสริมขึ้นมาเป็นแบบนี้
บัดนี้เขาเจ้ามาลัก เขาเจ้ามาลักขุดอันรถขุดเอาอัน เอาสมบัติเพิ่นอยู่หั่น ลักจนได้เอาไป
อืม
ลักเอาไปแล้วบัดที่นี้เขาเจ้าเอากลับขึ้นมาส่งแล้วเพิ่นก็เลยพากันมาสร้างไว้มาแอมไว้
อ๋อครับครับ
ให้มันมิดชิดแน่
จ้ะมันมิดชิดแหน่จักหน่อยแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อั่นคิดยากดอกเพราะว่าแม่นเขาเจ้าสิเอาไปเขาเจ้าก็เอาไปบ่ได้แหม เอาไปแล้วเขาเจ้าก็กลับขึ้นมาส่งคือเก่าแม่น
ก็ได้เอาขึ้นมาคือเก่า
เอากลับขึ้นมาส่งคือเก่าแล้วก็คนที่เอาของมาส่งแล้วกลับไปเฮียนก็ไปไหลตายแหม
อืม
จะเป็นจังซั่นผู้ใดเข้ามาคือกันมาสู้แบบนี้ก็กลับออกไปแล้วก็จะเป็นกันผู้ใดมาคิดบ่ดีจังซี่นะ
อืมนอกจากเพิ่นสิให้เองเนาะ
นอกจากเพิ่นสิให้เองคือยังพระอาจารย์นี่เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นได้สร้างหลายอย่างเด้
อืม
เพิ่นมาอยู่ปุ๊บนี่เพิ่นให้เลขก็ถือทุกงวดทุกงวดเห็นบ่คนที่มาเนี่ยมีแต่ผู้ใดโชคดีแม่ที่เรามาแต่บ้านพักตบน่ะเราได้ตั้ง